ชาวราศีมังกรฮะกับการ เช็กลิสต์ก่อนสิ้นปีนะฮะวางแผนชีวิตครับก่อนที่จะถึงสิ้นปีอะไรควรทำหรือเร่งทำหรือเตรียมตัวแล้วก็อะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับเราก็ได้ปิดจ็อบในปีนี้อย่างสวยงามนะฮะไม่พลิกโผพลิกผันนะครับโอเคครับเรื่องแรกครับชาวมังกรนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ มีอะไรอยากทำเป็นพิเศษในเรื่องงาน ลงมือทำได้นะครับ จังหวะดาวการงานบางทีต้องชิงโอกาสหรือฉวยโอกาสนะฮะ อยากเปลี่ยนงาน สมัครเลยนะครับ ไม่ต้องลังเล สมัครแล้วเดี๋ยวอาจเผลออาจจะ มีตำแหน่งว่างอยู่พอดีนะฮะเราก็ถ้าเราลังเลเนี่ยบางทีไอ้ตำแหน่งที่เรา สมัครไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะฮะเออตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ มันก็ ไม่ได้นะครับก็คือถ้าเราสมัครตอนนี้มันมีโอกาสที่จะได้ไวนะครับโอเคนะฮะเรื่องที่สองครับ อันนี้คือเรื่องเงินนะฮะเออช่วงนี้นะ รายจ่ายจุกจิกเยอะนะครับเพื่อนๆเตรียมความพร้อมอย่างนะฮะในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีนะฮะ มันมีรายจ่ายจุกจิกมันมาเรื่อยๆมารัวๆมาเรียงๆนะฮะมาเรื่อยๆนี่คือไม่ใช่แบบ รายจ่ายตูมตูมตูมนะฮะ แต่เดี๋ยวซื้อนี่ซื้อนั่นใช้นู่นใช้นี่โอ้โหคือแบบปั๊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 บ อะไรก็รู้เต็มไปหมดนะครับมันหมุนได้แหละแต่ว่า บางทีเราตั้งใจจะเก็บเงินเป็นก้อนเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่านู้นเอาส่วนนี้ออกไปเอาส่วนนี้ออกไปส่วนนี้ออกไปโอ้โห เอาเรื่องนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายจุกจิกมันมานะฮะ ดังนั้นก็ต้องเตือนก่อนนะว่า อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อยังไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะก็ เบาๆเบรกๆนิดนึงนะโอเคนะครับประการต่อมาครับอันนี้ข้อดีนะฮะ บางทีเพื่อนๆมีความคิดนะครับ อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ในช่วงก่อนสิ้นปีบางทีอยากไปเที่ยวอยากคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ อยากจะ คุยเจรจาปัญหาต่างๆกับคนสำคัญ อยากจะจีบใคร อยากจะทำเรื่องกู้ยืม อยากจะทำเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ ทำเลยครับทำเลยครับ ทำได้นะฮะทำได้ดีครับมีโอกาสทำแล้วสำเร็จหรืออย่างน้อย มันเป็นการเริ่มต้นดีๆเขาอาจจะเรียกขอเอกสารเพิ่มหรือเราอาจจะต้องมาแก้ปัญหานะครับในสิ่งที่เราทำในช่วงนี้ซ้ำอีกสักรอบนึงแล้วสำเร็จนะครับผมดูความสำเร็จมากกว่าดูความเหนื่อย ไอ้เหนื่อยยุ่งยากวุ่นวายช่างมัน ขอให้ทำแล้วปรับแก้ปรับจูนแล้วสำเร็จก็พอแล้วนะครับโอเคนะฮะการต่อมาครับ เรียกว่าเรื่องความรักนะครับความรัก ช่วงนี้ระวังแฟนหึง ช่วงนี้รู้สึกแฟนหึงหวงห่วงอะไรก็ว่าไปนะฮะ บางคนเขาบอกไม่ได้หึงนะฮะ เขาแค่ห่วงนะครับแต่ห่วงกับหึงเนี่ยบางที มุมมองก็แตกต่างกันนะฉะนั้นระวังความขัดแย้ง พยายามอย่าทำอะไรที่มันซิกแซกอย่าทำอะไรที่ล่อแหลมต่อความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นะ แต่ผมเชื่อว่าเราพอรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะครับแต่ก็บอกก่อนว่าเพราะว่ามันจะอาจจะมีใครเข้ามา ทำให้ใจเราหวั่นไหวหรือมีใครเข้ามา เรื่องของงานคุยไปคุยมาก็มีความผูกพันคุยไปคุยมาก็คุยสนุกดีคือต้องระวังนะครับโอเคนะอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับ นี่ต้องคอยเตือน ถ้าไม่เตือนบางทีมันก็ เผลอๆหลงหลงหลงลืมลืมบ้างนะฮะโอเคต่อมาครับ เรื่องของ ช่วงนี้ดาวพระเกตนะครับเดี๋ยวเขาจะโคจรอยู่ในตำแหน่ง การงานนะครับเพื่อนๆรู้เลยว่า จากนี้ถึงสิ้นปีนะครับบางคนงานเขาเริ่มเบาลงนะตื้อนะครับ ของเราโอ้ เยอะขึ้นเฉยเลยนะฮะเหมือนหัวมันเชิดเลยเอ้าแทนที่เครื่องบินนะฮะใกล้สิ้นปีมันต้อง landing ลงนะครับอ่าจอดแต่ของเรากำลังจะลงลงแล้วเอาเอาเงยหน้าไปไหนอีกแล้วนะฮะคือมันจะมีอะไรให้ทำไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยขึ้น มีกิจกรรม หลากหลายอย่างนะครับต้องให้ทำต้องให้เคลียร์หรือมีปัญหาคนวานให้ช่วย จะมีกิจกรรมเยอะ ไม่ ไม่แพ้ ช่วงกลางหรือต้นปีนะครับ แต่มันเป็นการปิดจ็อบที่สวยนะ คือถ้ามีงานก็เคลียร์จบสวยงาม แต่แต่อ่าคุณจะเหนื่อยใจเรื่องคนนะครับ เจอคนแบบพูดไม่เข้าหูเจอคนโยนความผิดมาให้ เจอคนหักหลังแทงข้างหลัง เจอคนที่ไว้ใจไม่ได้นะฮะฉะนั้นถ้าต้องระวังก็คือคนที่ไว้ใจนะครับระวังกันไว้ใจนะฮะใครสักคนหนึ่ง หรือว่าบางทีทำงานร่วมด้วยแล้วเจอผู้ร่วมงานใครบางคนที่โอ้คนนี้เผลอไม่ได้เลย เผลอแล้ว เล่นเราจังนะฮะอะไรอย่างเงี้ยห้ามมาอยู่ข้างหลังเราคนนี้ฮะเพราะว่าบางทีเราส่องกระจกโอ้โหมีดเต็มหลังเลย โดนจิ้มตำอะไรไม่รู้นะฮะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี คือระวังคนนะครับมากๆเลยนะ นี่ครับคือสิ่งที่เตือนนะครับในช่วงนี้นะ เงินงาน มันเป็นเรื่องที่ต้องเช็คกันหน่อยว่ามีเรื่องอะไรดีๆ เลยต้องระวังนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับลองสุขภาพร่างกายนะครับ สุดท้ายแล้วนะฮะสุขภาพร่างกายครับมันมีดวงกับใช้ร่างกายเยอะ นอนดึกความเครียดแฝงระวังการป่วยไข้ไม่สบาย ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเรานะฮะ แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดจริงๆลองสุขภาพร่างกายคนในบ้านคนในครอบครัวครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดูแลเขาให้ดีๆนะฮะ ระวังเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะฮะหรือว่าใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับออกปล่อยออกข้างนอกระวังหายนะครับ โอเคฮะ จบครับกับเรื่องของโปรเจกต์นะครับก่อนสิ้นปีนะฮะเรียกว่าการวางแผนชีวิตนะฮะ ก่อนจะปีใหม่นะฮะในเรื่องที่สำคัญและก็เรื่องที่ต้องระวังนะครับโชคดีครับสุขครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ